เต๋าอโนทัย ดำดงคนใหม่จากศรรามน้ำเพชร
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เต๋าอโนทัย ดำดงคนใหม่จากคณะศรรามน้ำเพชร เรียกได้ว่าเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับดำดงคนใหม่ของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรค่ะ ประกาศชัดเจนแล้วและเหมาะสมที่สุดกับการรับบทนี้ก็คือเต๋าอโนทัยนั่นเอง คลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับเต๋าอโนทัยให้มากขึ้นกันค่ะ เต๋ามีชื่อจริงว่าอโนทัยอเนกลาภภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนจังหวัดอ่างทองโดยแท้ เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เต๋าอโนทัยมักรับบทดาวตลกของคณะอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ การที่เขาได้รับบทบาทเป็นดำดงคนใหม่ จึงเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุด โดยเต๋าอโนทัยนะคะ ได้เปิดตัวเป็นดำดงคนใหม่ครั้งแรก ในการแสดงแก้วหน้าม้าปะทะดำดง ซึ่งบอกเลยว่าเสียงตอบรับจากแฟนๆเนี่ยเป็นไปอย่างดีมากๆเลยค่ะ หลายๆคนจะตลกจะฮาเขาบนเวทีลิเกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวจริงเขาหล่อไม่ธรรมดา ซึ่งหากใครอยากไปติดตามเขาหรือกดหัวใจให้เขา แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของเขาไว้ให้ แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องไลฟ์สไตล์ของดำดงคนใหม่กับเต๋าอโนทัยอเนกลาภกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset